สวัสดีครับเพื่อนเพื่อน RECU ที่รักของอาจารย์มนทั้งหลาย วันนี้วันที่ 16 นะครับพฤษภาคม เข้าฤดูฝนเต็มตัวแล้วครับเนี่ยเขาเรียกต้นฝนต้นฝนต้นฝนนะฮะกลางพฤษภาเนี่ยนะฮะ15 16 17เนี่ยฝนละฝนจะลงไปเรื่อยเลยครับ4 ถึง 5 เดือนครับ เรามีฝนยาวกับร้อนยาว หน้าหนาว1เดือนเท่านั้น พอเข้าหน้าฝนทุกอย่างก็ใบไม้ผลินะครับ ถ้าเป็นต่างประเทศก็คือช่วงนี้เป็นช่วงนะครับ หลังหนาวใบไม้ผลิเมืองนอกของเราเนี่ยนะครับฝนตกก็เหมือนใบไม้ผลิทุกอย่างแจ่มใสหมด ยกเว้นการเมืองต่างประเทศโดนัลด์ทรัมป์นะครับ กับการเมืองเมืองไทยที่มันทำให้เรารุ่มร้อนอยู่ตลอดเวลา วันนี้วันศุกร์อาจารย์มนพก็จะพูดกับ Real Estate กับการเมืองเมืองนอกโดนัลด์ทรัมป์กับการเมืองเมืองไทยของเรา ซึ่งมันจะหวั่นไหวอยู่เนี่ยครับ แล้วมันจะกระทบ Real Estate ผมพูดอีกทีนะคลิปนี้นะครับ ผมทำเพื่อที่จะติดตามเหตุการณ์นะครับ ธุรกิจต่างๆที่เกิดขึ้น โดยเฉพาะที่เกิดขึ้นเกี่ยวข้องกับ Real Estate เกี่ยวข้องกับ Real Estate นะครับนะเป็นเรื่องนโยบายของกทมเมืองที่ใหญ่ที่สุด นโยบายของรัฐที่เกี่ยวกับ Real Estate นะครับ เท่านั้นแล้วบันทึกไว้ แล้วปีหนึ่งผมทำพิมพ์หนังสือหนึ่งเล่มเป็นบันทึกเหตุการณ์นะครับอาจารย์มนุษย์ไม่ต้องการขายของนะไม่ต้องการคอมเมนต์ไม่ถึงกับการเมืองเขามากนะแต่จะคอมเมนต์ในเรื่องของ policy วันนี้วันศุกร์ผมก็จะพูดเรื่องเกี่ยวกับกระตุ้นเศรษฐกิจของไทยนะครับ กระตุ้นเศรษฐกิจนะครับ กับความมั่นคงประเทศ กับผมจะพูดกระโดดไปต่างประเทศนี้โดนัลด์ทรัมป์นะท่านไปดูคอมเมนต์ต่างๆ แม้กระทั่งเราจะตั้ง Dream Team ไปแล้วดีกว่าทีมเก่าขอบคุณคุณนุ้งหญิง ทีมเก่าที่ท่านตั้งใหม่ครับไม่ใช่ไม่เก่งนะครับ แต่ไม่เหมาะนะฮะท่านรัฐมนตรีคลังท่านรองรัฐมนตรีคลังนะไม่เหมาะ เดี๋ยวนี้ท่านตั้งมาแล้วนะท่านมีอะไรครับ ท่านพันศักดิ์เนี่ยเป็นหัวเรือใหญ่ ท่านพันศักดิ์เป็นศิลปินการเมืองท่านวิธีท่านพูดท่านจาดูสิท่านพูดแบบศิลปินนะครับนักปราชญ์เอาความคิดของท่านมานะครับ คุณสุภวุฒิสายเชื้อเมื่อเช้าก็พูด คุณสุภวุฒิสายเชื้อ หลายคนก็พูดเหมือนกันหมดนะครับ ผมก็พูดตามเขาก็แล้วกันแล้วผมก็เห็นก็คือโดนัลด์ทรัมป์อะนะครับ จะเล่นไม่รู้จบจำไว้นะครับ ระยะยาว เขาจับมือกับคนเดียวนะกับจีน ที่เหลือจะเขกหัวหมดรวมทั้งไทยด้วยเพราะฉะนั้นประเทศไทยอย่าไปนึกว่าเขาจะใจดีโอ้ยโดนัลด์ทรัมป์จะใจดี เอาคุณสารัฐไปคุยด้วยแล้ว อย่าไปเชื่อโดนัลด์ทรัมป์จะเอาเปรียบทุกคนหมด เพราะฉะนั้นตั้งตัวให้ดีนะครับ วิธีตั้งตัวเวลาเจรจานะฮะทฤษฎีเจรจาบอกว่า คนเจรจารู้สึกเป็นเนี่ยต้องมีคำว่า worst case scenario ผมเข้าใจแล้วร้ายที่สุดจะเป็นไงร้ายที่สุดคือขึ้นถูกขึ้นภาษี 46% ถ้า good ล่ะ good ก็คือเสียภาษีเหมือนกันแต่ 10% range อยู่ตรงนี้ครับ 46% กับ 10% ถ้าท่านจะลด 46 มา 10% ท่านจะให้อะไรโดนัลด์ทรัมป์บ้าง เช่น 1 ไปซื้อเรือบินรบจากโดนัลด์ทรัมป์ 2ให้โดนัลด์ทรัมป์เอาบริษัทเข้ามาบริหารท่าเรือ โดนัลด์ทรัมป์ต้องการท่าเรือครับ เพราะจีนมีท่าเรือตั้ง500ท่าเรือ รอบโลก อเมริกามีไม่กี่ท่าเรือ เรือรบอเมริกาก็จอดไม่ได้ เพราะนั้นวัด อเมริกาต้องการจากเราช่วยคิดหน่อยครับ คุณสมบูรณ์สายเชื้อ ท่านพันศักดิ์ช่วยผมคิดหน่อย ถ้าผมเป็นโดนัลด์ทรัมป์ผมจะเอาไงบ้างครับ ผมจะเอาแลนด์บริดจ์ที่หนึ่ง นี่คือปานามา ผมจะเอาแลนด์บริดจ์ที่หนึ่งมาลงทุนแล้วคุม แลนด์บริดจ์ที่หนึ่งเหมือนคุมคลองปานามา สองอยากได้ลึกเข้าไปหน่อยคือท่าเรือแหลมฉบังขอบริหาร สองอันเนี่ยแล้วจะลดให้เหลือ 10% ท่านเอาไหมฝากไปคิดนี่โดนัลด์ทรัมป์นะครับ อันที่สามบังคับให้เราซื้อของอเมริกามามากขึ้น ของที่เยอะมากที่สุดอเมริกามามากที่สุดแพงที่สุดคือ ยุทโธปกรณ์การรบ ท่านจะซื้อไหม วิธีคิดคือคิดแบบ worst case scenario ขอโทษทีนะผมมาเอาดอกใกล้ดอนเมืองครับ อยากจะเห็นบรรยากาศของเมืองใหญ่ เพราะฉะนั้น วันนี้นะครับ การเมืองต่างประเทศคือ worst case scenario ตั้งสติถ้าก่อนไปเจรจามาอยู่ระหว่าง 10% กับ 46% กับให้เขามาบริหารนะครับ แลนด์บริดจ์ที่หนึ่ง กับ ท่าเรือแหลมฉบังเอาไหมนี่โดนัลด์ทรัมป์นะครับแล้วไปเจรจาแล้วยาวๆนะครับ เราทีมดีๆไปนะครับ สองก็คือการเมืองบ้านเรากำลังวุ่นวายมากครับ การเมืองกำลังเริ่มมัน tense ทุกขณะนะครับ ก็ปล่อยให้มันเป็นตามเนี้ยคุณอุ๊งอิ๊งไม่ต้องเป็นห่วงครับให้มันเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าจะเป็นไงก็เป็นอย่าไปฝืนนะครับอย่าไปฝืนเหมือนคุณพ่ออย่าเอาเงินไปซื้อ ยกมือให้คุณอุ๊งอิ๊งอยู่5 ปี อยู่ไม่ได้หรอกครับนะครับเพราะฉะนั้นปล่อยมันไป นะครับเลือกตั้งกันใหม่ ถ้าเราเก่งจริงพรรคคุณพ่อก็ได้เข้ามา ต้องเล่นการเมืองเป็นระบบเนี่ยครับระบบเปิดไม่ใช่ระบบปิดเอาเงินไปซื้ออย่านะครับ ดูสิครับสวใช่ไหมจะติดคุกเป็นแถวเลยจำไว้นะครับ แล้วก็บอกคนไปเจรจาเขาได้แล้วผมเตือนท่านรัฐมนตรีกระทรวงคลังซึ่งเป็นหัวหน้าไปอย่าเอาทรัพย์สินของประเทศไทยไปแลกนะ ท่านเสร็จแน่นะครับก็เหมือนอะไรครับ เหมือนจำนำข้าวท่านเห็นว่าติดคุกกี่คนจำนำข้าว นะครับท่านอย่ารีพีทเพราะฉะนั้นวันนี้ขอให้ทุกคนโชคดีครับเราเห็นแล้ว เราจะ เจรจากับอเมริการะหว่าง 40% กับ 46% แล้วจะเอาอะไรไปแลกถ้าเป็นใจผมปล่อยไป 40 ไปเลยนะครับแล้วเราก็อยู่กันมาเตรียมตัวซะนะครับคราวที่แล้วผมพูดแล้วอยู่ได้ด้วยตัวเองนะครับ ปัจจัย 5ผลิตไว้รอรับ อย่าไปซื้อเข้ามา วันนี้ขอให้ทุกคนโชคดีครับ ขอโทษครับ มันหนวกหูหน่อย นี่คือบรรยากาศของเมืองนะครับ ในช่วงนี้ วันนี้สวัสดีครับ ขอให้ทุกคนโชคดี ขอให้ประเทศไทยโชคดีครับ นะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีทำงานเพื่อประเทศชาติและส่วนรวมครับ สวัสดีทุกท่านครับ สวัสดีครับ